อยากได้ตรงนี้ให้มันโด่งๆตรงนี้ขึ้นมานะคะก็เลยมาปรึกษาหมอมาทำที่นี่ค่ะวันนี้ทรงที่มาอยากได้นะคะก็คือ slope ปลายพุ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังทำเสร็จแล้วจะออกมาสวยหรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะชื่อไม้นะคะมาจากอยุธยาค่ะวันนี้มาทำจมูกที่ORYM CLINIC ค่ะค่ะเหตุผลที่มาทำจมูกนะคะเพราะว่าอยากได้ตรงนี้ให้มันโด่งๆตรงนี้ขึ้นมานะคะก็เลยมาปรึกษาหมอมาทำที่นี่ค่ะก่อนที่มายจะมาทำที่นี่นะคะคือมายศึกษาเห็นที่ Facebook และเห็นพี่ๆเขาไลฟ์ทุกวันมาตัดสินใจอยู่ประมาณ2เดือนจึงมาทำค่ะเพราะว่าเห็นว่ามันดีก็เลยมาค่ะวันนี้ทรงที่มาอยากได้นะคะก็คือ slope ปลายพุ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังทำเสร็จแล้วจะออกมาสวยหรือเปล่านะคะเป็นไงบ้างคะหลังจากทำเสร็จแล้วสวยไหมคะค่ะตอนที่ทำนะคะไม่รู้สึกเจ็บเลยเลยค่ะหมอมือเบาด้วยนะคะทรงถูกใจมากเลยค่ะไม่ผิดหวังเลยนะคะที่เลือกที่มาทำคลินิกนี้สำหรับใครที่สนใจเสริมจมูกนะคะมายแนะนำให้มาที่ORYM CLINIC เลยนะคะพื้นที่สะอาดหมอมือเบาแล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะมายแนะนำที่นี่เลยค่ะจมูกนี้ที่โอรีมค่ะ